สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผม วันนี้ผมโทนบางแคครับ วันนี้ อ่า เอาพระสมเด็จนะครับ คือผมเพิ่งได้พระสมเด็จมาองค์หนึ่ง นะครับ องค์นี้องค์เดิมเนี้ยองค์นี้องค์นี้องค์นี้เป็นองค์เดิมนะครับ องค์นี้เป็นองค์เดิม องค์ที่ผมได้ใหม่มา องค์นี้มีชำรุดหักครึ่งนะครับเนี่ยหักครึ่งเลยนะครับ แต่เป็นพิมพ์ใหญ่ องค์นี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเฮ้ยพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเนื้อเขาเหมือนกันขนาดไหน เนื้อเขาเป๊ะขนาดไหน เนื้อเขาใกล้เคียงกันขนาดไหน เดี๋ยววันนี้มาดูพร้อมๆกันครับ มา เดี๋ยวให้ส่องอันนี้ก่อน องค์นี้เป็นองค์ประจำตัวผมเลยนะ อ่า เป็นองค์ประจำตัวผมนะครับ องค์นี้เขาเรียกว่า ผมตั้งชื่อเองนะ ผม ผม ผมใช้ชื่อว่าองค์เจ้าสัวแล้วกันนะครับ เพราะว่าผม ผมชอบชื่อนี้ เพราะว่า ลูกชายผมก็ชื่อเจ้าสัวเหมือนกันนะครับ ก็เลย เลยพระหลายๆองค์ผมชอบตั้งชื่อว่าองค์เจ้าสัวนะครับ เพราะว่าอ่าเราเรามีความว่าเป็นเป็นชื่อมงคลด้วยแหละนะครับ อ่ะโอเค องค์นี้เนี่ยเป็น เป็นองค์เป็นต้องบอกใช้คำว่าเป็น เกศบัวตูม องค์นี้เป็นองค์ที่ผมผม ผมปล่อยให้ลูกค้าไปตอนเมื่อหลายปีก่อนนะครับ แล้วผมก็คิดถึงเนาะแล้วก็ได้เช่ากลับมานะครับ ได้มีโอกาสเช่ากลับมา คิดถึงอยู่ตลอดนะ เพราะพระองค์นี้เป็นพระที่แบบโอ้โหหยิบมาแท้นับหนึ่งนะครับอ่าโอเค ผมให้องค์ให้ดูองค์นี้ก่อนนะครับอ่าองค์นี้เนี่ย ผมให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ฟึบองค์นี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับอ่าเราดูเราดูจากอะไรเกศบัวตูมเราดูจากพิมพ์ทรงก่อนนะครับอ่าพิมพ์ทรงองค์นี้อยู่ในหนังสือหลายเล่มนะครับพิมพ์ทรงก่อนเนี่ยพิมพ์เกศบัวตูมก็จะมีลักษณะการวางแขนแบบนี้อ่าพระพักเป็นแบบนี้เกศเป็นแบบนี้ที่เขาบอกว่าเกศบัวตูมนะครับอ่าจะคล้ายๆดอกบัวนะครับเขาเลยบอกเกศบัวตูมนะครับอ่าดูฐานนะครับดูพิมพ์นะการตัดนะครับพระสมเด็จเนี่ย นะครับพระสมเด็จเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า เป็นพระที่ พุทธจันโตพรหมรังสีเนี่ยท่านได้สร้างไว้แล้วก็ สร้างจำนวนไม่มากวัดระฆังเนี่ยจริงๆนะผมเชื่อว่าสร้างน้อยมากน้อยมากๆใช้คำว่ามากๆนะเออเพราะนั้นเนี่ยพระเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีแพร่หลายสักเท่าไหร่นะครับของแท้ๆเนี่ยจะหายากมากนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นเป็นองค์หนึ่งที่เขาเรียกว่าองค์ครูเลยนะครับสำหรับผมนะผมใช้คำว่าองค์ครูแล้วผมก็จะหยิบมาส่องประจำนะครับ เวลาเราดูพิมพ์พระสมเด็จเนี่ยสิ่งที่เราจะดูเลยคือดูพิมพ์ให้ถูกก่อน พอดูพิมพ์ถูกคุณต้องดูเนื้อให้แท้ พระสมเด็จจะมีความเขาเรียกว่ามีมวลสารให้ดูที่ผมเคยเคยบอกไปตลอดว่ามีมวลสารให้ดู คุณดูมวลสารของพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จเนี่ยนะครับสมเด็จพระจันโตท่านท่านเขียนผงนะครับเขียนผงนะครับแล้วก็ตำ เอามาตำนะครับเขียนผงแล้วก็ตำรวบรวมมวลสารจากที่หลายๆที่ไม่ว่าจะเป็น ไข่เสมาไม่ว่าจะเป็นไม้ไก่กุกไม่ว่าจะเป็น ดินพระเครื่อง กุทุ่งเศรษฐีที่ท่านไปนำมาตามตำนานนะครับเพราะนั้นเนี่ย มวลสารพระของท่านเนี่ยจะมีลักษณะหยาบ เนี่ยอย่างเงี้ยหยาบ นะครับหยาบทุกองค์นะครับถ้าเป็นวัดระฆังนะอันนี้คือเฉพาะวัดระฆังนะไม่ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับวัดบางขุนพรหมไม่เกี่ยวกับ วัดเกตนะครับเพราะว่าบางขุนพรหมเนี่ยต้องใช้คำว่าท่านสร้างบรรจุพระเจดีย์และพระมันอยู่ในสภาพอากาศที่ที่ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวชื้นเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณภาพของมวลสารเนี่ยมันจะต่างกันนะครับบางขุนพรหมดีไหมดีเป็นพระที่สร้างบรรจุกุแต่อาจจะมีมวลสารที่ท่านเขียนเองเนี่ยน้อยเพราะสร้างจำนวนเยอะแต่ว่าระฆังเนี่ยสร้างจำนวนไม่เยอะนะครับก็เลยก็เลยมีจำนวนไม่มากมวลสารก็เลยหนาแน่นเออนะครับอ่ะ คุณดู นี่คือนี่คือ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมเวลาคุณดูเนื้อของเกศบัวตูมเนี่ยคุณจะเห็นเลย นะครับเนี่ยเป็นก้อนๆนะแดงๆเนี่ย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 ที่ผมให้ดูเนี่ยอ่ะ แดงๆเนี่ยไอตัวแดงๆเนี่ย มันคือ พระกำแพงเพชรก็คือพระทุ่งเศรษฐีนะครับที่ท่านเอามาบดรวมนะครับส่วนเม็ดๆเนี่ยเป็นเม็ดอ่าผงอ่าอิทิเจปัทมังผงตีนิสิงเหผงที่ท่านเขียนนะครับตามตำราท่านนะครับอ่าก็จะเป็นก้อนๆๆๆคือท่านจะเขียนเป็นแท่งๆๆๆเอาไว้ท่านจะใช้ทีท่านก็มาตำรวมกันนะครับมาโขกรวมกันนะครับอ่ามาโขกรวมกันพระองค์นี้มีลักแบบบางๆเนี่ยโอ้โหมันจะเห็นชัดมาก คือผมจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราให้เห็นกันแบบจะๆนะแล้วส่องด้วยบลูมารีนเนี่ยมันจะชัดมากนะมันจะโฟกัสพระเห็นไหมครับ เนี่ยนี่คือข้างพระเลยนะ เนี่ยเป็นเป็นก้อนๆเห็นไหม เป็นก้อนๆเนี่ยมีแดงๆเห็นไหมแดงๆเห็นไหมครับอันนี้ข้างนะอันนี้ข้างนะ อันนี้คือข้างนะเห็นไหมก้อนแดงๆก็มีเห็นไหม อ่าเนี่ย คุณดูนะ อือหือคุณดูสิ โอ้โหดู เห็นไหมเป็นก้อนๆที่เขาบอกว่าเนื้อตุบตับนะครับเนื้อจะเหมือนตุบตับเลยนะครับขนมตุบตับเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อตุบตับเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับเนี่ย แล้วที่สำคัญนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยเนี่ยเศษไม้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเศษไม้ที่เป็นโพงๆเห็นไหม โอ้โหเนี่ยแหละครับมันทำให้ มันทำให้แบบ นะครับ โอ้โหกล้องนี้เรารู้เลยนะคุณภาพมันดี เออใครอยากได้ทักมานะผมมีแบ่งปันให้เล็กน้อยนะเออกล้องอยากให้ได้ใช้กันนะนะได้ใช้ของดีๆนะครับโอ้คุณดูดิ เนี่ยนะดำๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเศษไม้ก้านธูปอะไรพวกเนี้ย นะครับอันนี้เขาบอกไม้ไก่กุกก็มีโอ้โหดูเนื้อดิ นี่ด้านหลังนะเนี่ย เออดูดิ เนี่ยสมเด็จเนี่ยครับ วัดระฆังเนี่ยครับมันแท้ด้วยเนื้อเลยนะบางทีอ่ะ เพื่อนๆดูดิ แท้ด้วยเนื้อเลยนะ โอ้เพื่อนๆดูสิ อือหือดูดิเพื่อนๆเอ้ย อย่างนี้เราจะไปหาที่ไหนนะ เวลา เวลาเราอยากได้เนี่ยพระแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามีตังค์แล้วคุณจะได้นะ ไม่ใช่นะครับ คือบางทีมีตังค์ก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะได้พระแบบนี้นะครับ เนื้อไหม ไม่ใช่ว่ามีตังค์แล้วคุณจะได้พระแบบนี้ไม่ใช่นะครับ เออ พระเนี่ยนะครับเลือกเจ้าของนะผมบอกให้ นะบางคนมีตังค์อยากได้พระแทบตายใจจะขาดหาไม่ได้ นะครับไม่ได้นะครับ นี่วัดระฆังอ่ะคุณดูมาพอจะจำได้ยังอ่ะแล้วผมให้ดูองค์นี้ องค์นี้นะเป็นวัดระฆังเหมือนกันพิมพ์ใหญ่ด้วยเนี่ยเอาองค์นี้ถ้าไม่หักนะโอ้โหผมบอกให้ นะครับถ้าไม่หักนี่นะโอ้โหต้อง คุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับองค์นี้หักครึ่งก็คือตรงนี้ ตรงนี้หักครึ่งแล้วพระเนี่ยมีการใช้มาใช้มาพอสมควรพระองค์นี้ประวัตินะครับอ่าประวัติก็คือคือผมจะไม่เล่าประวัติแล้วกันนะครับอ่ะผมให้ดูเล็กน้อยให้ดูเล็กน้อยเนี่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 ยผมให้ดูเล็กน้อยเนี่ยให้ดูให้ดูประวัติเนี่ยเขาเขียนจากนี้มานะครับวัดระฆังนะครับเนี่ยเนี่ยให้ดูนะครับเนี่ยให้ดูอย่างนี้แล้วกันเนี่ย นะครับประวัติสมเด็จพุทธยันโตองค์นี้เนี่ยนะครับ อ่าสมเด็จให้เป็นของขวัญแด่เด็กชายเกตเห็นไหมเออที่เหลือก็ไม่อยากไม่อยากไม่อยากให้เพราะมันมีนามสกุลเขา นะครับ องค์นี้เนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้จำได้จำเนื้อได้ยังเมื่อกี้ผมให้ดูองค์เมื่อกี้นะเนื้อมันตุบตับเห็นไหม เนี่ย เห็นปะเนี่ยที่เขาบอกว่าเนื้อตุบตับเนี่ยมันตุบตับจริงๆอ่ะคุณดูดิ เนื้อเป็นก้อนๆอันนี้คือพระใช้แบบใช้จริงๆนะ ใช้จริงๆนะครับใช้แบบโอ้โหใช้แบบมหากาฬเลยอะนะครับอ่านี่เห็นไหมแดงๆเม็ดแดงๆนี่นี่นี่ ตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยตรงนี้เห็นไหมนี่คือเม็ดที่ที่เขาบอกว่าเป็นพระกุทุ่งเศรษฐี อ่าแดงเห็นไหม ดูดิ เนี่ยนี่คือเนื้อวัดระฆังนะครับ อันนี้เนื้อใช้มาถ้าภาษาเซียนเขาเรียกเนื้อเน่านะครับเนื้อมันเน่า ก็คือแบบโอ้โหมันใช้มาจนแบบ เนื้อออกไหม โอ้โหมัน มหากาฬมากเนี่ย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 มีหมดนะครับจริงๆแล้วมีทุกองค์นะครับ ไอเนื้อทุ่งทุ่งเศรษฐีเนี่ยนะครับพระทุ่งเศรษฐีเนี่ยนะครับ ที่เป็นแดงๆนะครับ โหดูดิ สุดติ่งกระดิ่งแมว เนี่ยเห็นไหม มีไม้โพรงนะครับเนี่ยเห็นไหม มีมวลสาร มวลสารของท่านเนี่ยนะครับเป็นก้อนๆเลยนะครับเป็นก้อนๆเลย เนี่ยโอ้โหเขาทำกันแบบ ไม่ง่ายนะครับเพื่อนๆไม่ง่ายนะครับที่จะเจอพระแล้วเป็นโซนเนื้อแบบนี้ไม่ง่ายนะครับ วัดระฆังถ้าหยิบมาเนื้อเป็นแบบนี้นี่ต้องแท้เลยนะครับ แท้เลยนะครับแต่ต้องดูพิมพ์ด้วยนะครับต้องดูพิมพ์ด้วยนะครับ เนี่ย โอ้โห ดูดิ เห็นไหมผมเคยบอกว่าพิมพ์ไว้ระฆังซอกแขนจะลึกๆเนี่ยขนาดสึกจนไม่รู้จะสึกยังไงเนี่ยคุณดูดิ คอกซอกแขนยังลึกปึ๊กอยู่เลยเลย เนี่ยดูดิ ขนาดสึกจนแบบโอ้โหไม่รู้จะเอาอะไรไปสึกแล้วนะ เออเนี่ยสึกมากนะครับสึกมากนี้ช้ำเยอะมากนะครับ ช้ำเยอะมากนะครับ องค์นี้ได้แค่เก็บไว้ใช้นะใช้คำว่าได้แค่เก็บไว้ใช้นะ เออ นะครับเพราะสึกเยอะมากนะครับ นะครับแต่ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะอย่างนี้สภาพแบบนี้ก็รับซื้อหลักแสนนะ แสนไกลๆเลยนะอย่างเงี้ยถ้าเป็นวัดระฆังอย่างเงี้ย เออ ก็ยังรับซื้อนะครับไม่ใช่ว่าหูหักอย่างนี้แล้วไม่รับซื้อนะใครมีผมซื้อนะเนี่ยมีแค่ส่วนเดียวอย่างนี้ก็ซื้อนะครับเนี่ยแค่แค่ล่างแค่บนแค่เศษแค่เสี้ยวซื้อหมด นะครับขอให้เป็นสมเด็จขอให้แท้ นะครับ โอ้โหดูดิ เนี่ยส่องแล้วไม่อยากวางเลยบอกตรงเพื่อนๆ เนี่ยเนื้อตุ๊บตับเห็นไหม เนี่ยคุณดูไว้เป็นเนื้อคูได้เลยนะ เป็นเนื้อคูได้เลยนะครับว่ามันตุ๊บตับขนาดไหนมันมันมันสุดยอดขนาดไหนแล้วกันนะครับมันสุดยอดขนาดไหนนะ โอ้โหนี่คือ A A บวกบวกเลยนะเนี่ย จริงๆอยากไปสร้างพระมากเลยองค์นี้จริงๆบอกตรงๆเลยบอกจากใจเลยอยากเอาไปสร้างพระมาก อย่างน้อยก็มีมวลสารของสมเด็จท่านนะ นะครับก็เนี่ยครับนี่คือสมเด็จวัดระฆังทั้งคู่นะครับอันนี้สมบูรณ์นะครับไม่หักไม่ซ่อมไม่อุดไม่ศัลยกรรมองค์นี้หักสึกนะครับแต่ก็ยังเป็นสมเด็จนะครับต่างสภาพนะครับแบบนี้มูลค่าเป็นสิบล้านนะครับแบบนี้นะครับอาจจะ หลักแสนปลายๆนะครับถึงถึงหลักล้านแล้วแต่อันนี้อันนี้ผมต้องบอกว่าอยู่ที่อยู่ที่เสน่ห์ของพระนะครับเอออยู่ที่เสน่ห์ของพระนะครับแต่อย่างนี้ก็ยังยังรับเช่าอยู่นะครับก็เพื่อนๆสมาชิกมีพระอยากแบ่งปันให้ผมเช่านะครับก็ส่งมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ที โอ เอ็น อี แปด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  นะครับอ่าและชอบพระชอบให้ผมมารีวิวพระแบบนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ว่าชอบรีวิวพระอะไรอยากดูพระอะไรนะครับอยากเอาพระมาออกบัตรรับรองประเมินราคาก็มาได้นะครับผมยินดีนะครับอย่างเงี้ยผมก็จะประเมินราคาให้กี่ล้านก็ว่าไปก็ประเมินราคาให้ทุกองค์นะครับ ประเมินราคาแล้ว พร้อมรับซื้อนะ คือประเมินไม่ใช่ประเมินเฉยๆพอประเมินผมแล้วเนี่ยผมประเมินแล้วออกบัตรให้เรียบร้อยผมมีราคาประเมินให้คุณเนี่ยผมรับซื้อทุกองค์นะครับ รับซื้อพระองค์นั้นๆทุกองค์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสมาชิกครับต้องบอกเลยว่าอยากได้พระดีอยากมีพระแท้อยากดูพระแท้ต้องมาที่เพจโทนบางแคนะครับผมยินดีนะครับให้แบ่งปันความรู้ให้ความรู้ฟรีๆแบบนี้ทุกวันนะครับทุกวันนะหลังจากนี้ผมจะเริ่มทำคลิปลงทุกวันนะครับเจ็ดโมงเช้านะครับผมจะลงคลิปแบบนี้ใครอยากดูพระอะไรอยากส่องพระอะไรนะครับอยากหาความรู้ใหม่ๆนะครับจิบกาแฟไปดูพระไปก็มีความสุขแล้วครับดูพระแท้แลของเก่าเล่าความหลังนะครับก็มาดูกันได้เช้าๆแบบนี้นะครับก็ฝากสมาชิกฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ทุกช่องทางมีช่องทางไหนเจอคลิปผมในช่องทางไหนนะครับสามารถนะครับสามารถ แชร์นะครับสามารถส่งต่อให้เพื่อนๆสมาชิกได้นะครับโอเคครับอย่าลืมติดตามกันครับนะครับและผมมีไลฟ์สดนะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับเวลาห้าโมงเย็นนะครับทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับห้าโมงเย็นใครอยากได้พระดีอยากมีพระแท้ต้องเจอกันที่เพจโทนบางแคนะครับวันนี้โทนบางแคไปก่อนครับสวัสดีครับ